สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับ topic ในวันฮาโลวีนนี้นะคะ น้ำจะใช้ไพ่ฮาโลวีน ในการ random นะคะ สามารถดูได้ทุกราศีเลย ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ หากดึงดูดเข้ามาเจอแล้ว ขอให้รับเอา รับฟังแต่พลังงานที่ดีนะคะ อาจจะเข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทาง เป็น guideline นะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่หรือว่าไม่ตรงนะคะ น้ำขอให้พี่ๆเพื่อนๆทิ้งไว้นะคลิปนี้นะ รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ กลับไป ขอบคุณทุกการกด Subscribe นะคะ การกดไลค์ และก็ทุกกำลังใจนะคะ ขอให้พรดีๆย้อนกลับไปหาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลย เออ ลืมพูดเลยนะคะว่า topic ในวันนี้นะคะ มีสารส่งถึงคุณ ไม่ได้ทำซะนานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีใครส่ง message มาถึงเพื่อนๆนะคะ เขาเป็นใคร ลักษณะพลังงานของคนคนนี้ น้ำจะใช้ Tarot แค่ห้าใบนะคะ Queen of Cup นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ น่ารัก ดูใจดีนะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟ อ่อนไหวง่าย มีความเป็นแม่ในตัวเองนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้เนาะ แต่เขาจะเป็นคนที่ชอบให้ ชอบช่วยนะคะ เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีนะคะ มีจิตใจเมตตาอ่อนโยน บางคนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีลูกแล้วด้วยก็ได้นะ อาจจะมีลูกติดหรือว่าอาจจะมีลูกแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีลูก แต่อาจจะมีสัตว์เลี้ยงก็ได้ เป็นน้องหมาน้องแมวอะ ว่ากันไปนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่รักสัตว์ก็ได้นะคะ ใจดี อ่อนโยน The Death นะคะ พลังงานของคนเก่าๆ คนเก่าในที่นี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายกรณีเนาะ เนื่องจากเป็นดวงรวมนะคะ น้ำต้องขออนุญาตแจ้งทุกคลิปเลยนะคะ ว่าพลังงานเก่าเนี่ย เขาอาจจะเป็นเพื่อนเก่าของเรา คนรักเก่า เป็นคนคุยเก่า หรืออาจจะมีการแบบไม่เคยเป็นอะไรกันนะคะ แต่มีการจบกันไปในรูปแบบที่แยกย้ายกันไปก็ได้ มีการ move on จากกันไปนะคะ บางคนมีระยะทางต่อกัน บางคนก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่มีการ move on จากกันไปแล้ว แปดดาบนะคะ บางคนไม่ได้พูดคุยกัน หรืออาจจะคุยกันน้อย หรือในบางท่านเนี่ยอาจจะมีการบล็อกกันไปเลยนะคะ แล้วแต่กรณี สองเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของคนที่คิดถึง รู้สึกอยากวนกลับเข้ามาในชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย อ๋อ เขามีความรู้สึกที่แบบ เหมือนยังคิดถึง ยังคิดถึงอยู่เสมอ ใจของเขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะ ไม่ว่าความจริงสถานการณ์ต่างๆจะเป็นยังไงก็ตาม แต่คนคนนี้เขายังมีความรัก ยังคิดถึง ยังห่วงใยเพื่อนๆอยู่นะคะ เนี่ย ยังคงคิดถึงอยู่เสมอ แม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยกัน มีการแยกจากกันไป โอเค ลัคนาราศีที่เด่นๆของคนคนนี้นะคะ ก็จะมีพิจิก มังกร จริงๆก็มาครบ อ่า กันพฤษภมังกรนะคะ มีนกรกฎพิจิก เมถุนตุลกุมนะคะ ที่เด่นๆ โอเค สารที่เขาต้องการส่งมามีอะไรบ้างนะคะ ขอสารจากคนคนนี้หน่อยค่ะ ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริง ความเจ็บปวดทำให้ฉันเติบโต ไม่อยากเรียกร้องใดๆมากไปกว่านี้ ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ อืม บางคนไกลกันนะคะ บางคนเนี่ยถ้าห่างกันไปแล้วนะคะ เขาก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่เสมอ อุ๊ย <chuckles> บางคนนะคะอาจจะมีสถานะเป็นแบบเพื่อนพี่น้องกันก็ได้เนาะ แล้วเขารู้สึกว่าเขายังอยากคีปความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ฉันทำอะไรผิด ฉันขอโทษ เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน น้อยใจแล้วหนึ่ง <chuckles> ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ ใต้สำรับนะคะ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอคงเข้าใจ แค่นี้พอ ต่อไปเป็นสำรับนี้นะคะ นี่ชุดนี้เลย บอกได้ไหมในใจเธอ ขอสารจากเขาหน่อยค่ะ เขาอยากบอกอะไร ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุขแม้ไม่มีฉันอยู่ คุณน่ารักจัง เดี๋ยวก็คุณ เดี๋ยวก็เธออีกแล้วนะคะน้ำ <laughs> บ่นเก่งเกิน เพื่อนๆอาจจะขี้บ่นหรือเปล่าคะ อื้อหือ ติดมาสองใบนะคะ เรารักกันไม่ได้หรอก แต่ก็รักคุณคนเดียวนะ เหมือนย้อนแย้งอะ คนคนนี้ เขาน่าจะอารมณ์แปรปรวนนะคะ ฟีลแบบคนธาตุน้ำเลยเนี่ย อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เรารักกันไม่ได้หรอก แต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้สึกว่า อืม แต่เขาก็รักเพื่อนๆคนเดียวนะ เนี่ย ส่งซิกให้ที ฉันคนนี้รออยู่ เขาอยากให้เพื่อนๆส่งสัญญาณให้เขานะคะ ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ เจ็บในใจแต่บอกคุณไม่ได้ ฉันกลัวที่จะติดต่อคุณ รู้สึกผิดจัง ห่วงคุณนะ อย่ายุ่งกับใครล่ะ อยากกลับมารักกันไหม คนดี โอเค ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ชุด Hermit นะคะ ขอข้อความจากเขาอีกสัก สองแถวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู Oracle กันนะคะ ชีวิตของฉันเริ่มต้นขึ้นเมื่อฉันได้พบเธอ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันแบบมันใช่อะค่ะ ฉันขี้หึงมาก รู้สึกว่าเขาจะหึงเพื่อนๆนะคะ อารมณ์แบบหวงอะ ทั้งหวงทั้งหึง เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่พิเศษมากๆสำหรับเขานะคะ เขาเลยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ เหมือนพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย น่าจะเป็นคนที่แบบมีอิทธิพลกับใจของเขาอะค่ะ มันเลยทำให้เขาแบบ ค่อนข้างที่จะแบบเซนซิทีฟอะเนี่ย คำพูดของ ของเธอมันทำให้ฉันรู้สึกเจ็บ ฉันฝันถึงเธอบ่อยมาก เธอเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน ฉันหวังว่าเธอจะรอฉัน ฉันจากไปเพราะเธอบอกให้ฉันไป น้อยใจเก่งนะคะ คนคนนี้เนาะ แค่เพื่อนๆพูดอะไรที่แบบดูเย็นชา ดูทำร้ายหัวใจนะคะ เขาก็แบบ <chuckles> ฉันไปก็ได้ อะไรแบบนั้น เธอทำให้ฉันเจ็บ แต่ก็ไม่เป็นไร อืม น้ำรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บนะคะ เขาก็เลยแบบเหมือนจากไป แต่การจากไปของเขาเนี่ยไม่เคยทำให้เขาหยุดคิดถึงเพื่อนๆเลยนะ เหมือนเพื่อนๆก็ยังคงเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขานะคะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่เขาฝันถึง เป็นคนที่เขารู้สึกว่าตั้งแต่ที่ได้เจอกันน่ะ ชีวิตของเขาเหมือนกับเริ่มต้นขึ้นนะคะ เขายังคงหวังให้เพื่อนๆมีความสุขแม้ว่าในชีวิตอะไม่มีเขา แต่เขาก็มั่นใจนะว่าแบบ น้ำรู้สึกว่า ตัวของเขาอะค่ะแบบมีใจให้กับเพื่อนๆนั่นแหละ แต่สมองของเขาเนี่ยอาจจะมองในความเป็นจริงว่าแบบเราสองคนรักกันไม่ได้หรอก อืม แต่ข้างในใจอะค่ะ มันก็รักเพื่อนๆอยู่ดีนะคะ ความรู้สึกคนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับกันได้ หากเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันก็จะคงอยู่แบบนั้น แม้ว่าจะมีการจบหรือว่าแยกย้ายกันไปนะคะ ความรู้สึกก็ยังคงอยู่ อยู่ที่จะพูดมันหรือว่าไม่พูดแค่นั้นเองนะคะ และนี่ก็เป็นความในใจของเขา อืม เดี๋ยวเรามาดูไกด์ไลน์ในความสัมพันธ์กันนะคะว่า แล้วบทสรุปตั้งแต่วันที่เพื่อนๆนะคะ มาเจอคลิปนี้เนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อคะ ขอไกด์ไลน์หน่อย This could be the one ขึ้นมานะคะ My God คนนี้แหละคือคนที่ใช่ Honeymoon ช่วงเวลาที่สนุกสนาน เป็นช่วงวันหยุดนะคะ เหมือนจะมีการเดินทางได้มาเจอกันเลย สังเกตสัญญาณนะคะ สัญญาณจากคนคนนี้ เหมือนเขาพยายามที่จะส่งซิกถึงเพื่อนๆอยู่นะเนี่ย แล้วเขาก็อยากให้เพื่อนๆส่งสัญญาณกลับมานะคะ เหมือนเขากำลังรออยู่ รอที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกนะคะเนี่ย การเข้ามาแสดงออกถึงความรัก เขาอยากแสดงความโรแมนติกนะคะ แสดงความรู้สึกในใจของเขาให้เพื่อนๆได้รับรู้ บางทีอาจจะให้เพื่อนช่วยนะคะเนี่ย อาจจะมีเพื่อนเป็นตัวแปรก็ได้ หรือในบางท่านน่ะอาจจะเป็นแบบเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกัน หรือในบางคนอาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อน มีเพื่อนเป็นแม่สื่อพ่อสื่อก็ได้นะคะ เพื่อนแนะนำ แล้วเขากำลังให้เพื่อนของเขาหรือว่าของเพื่อนๆเนี่ยช่วยเขาอยู่ อืม แต่อีกใจหนึ่งอะน้ำรู้สึกถึง energy ที่แบบ โอเค เดี๋ยวน้ำขอไพ่นางฟ้าค่ะ confirm ให้หน่อยว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ ในเดือนถัดไปนะคะ หรือว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ จะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Success ความสำเร็จ การทำสมาธินะคะ อืม เห็นไหม การขอ การพูดนะคะเนี่ย น้ำรู้สึกว่าในบางท่านนะคะ อาจจะมีการแบบ ใต้สำรับบอกให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ เชื่อในเซนส์ตัวเอง หากเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ จงเชื่อเซนส์ตัวเอง หากรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ใช่นะคะ ตามไพ่เนี่ยก็คือใช่ แต่หากรู้สึกว่าเขาไม่ใช่นะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้ทำตามสิ่งที่ตัวเองรู้สึกได้เลย ทำตามสัญชาตญาณของเพื่อนๆนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ดวงก็เป็นแค่แผนที่นะคะ แต่การที่เราจะเลือกชะตาหรือว่าผลลัพธ์ของ ชะตาชีวิตเราเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเรา เราเป็นคนกำหนดโชคชะตาของตัวเองนะคะ ว่าจะไปซ้ายหรือว่าจะไปขวา เพราะฉะนั้นใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักกันนานๆ ให้เรื่องนี้เป็นเพียงแค่นิทานนะคะ อย่าไปอินหรือซีเรียสกับมันเนาะ หากใครที่รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ และพลังงานมันตรงนะคะ น้ำก็ขอให้เพื่อนๆสุขสมหวังในความรักครั้งนี้ ใครที่โสดก็ขอให้เจอคนดีๆนะคะ คนที่ใช่ไวๆ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Random นะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ ไว้พรุ่งนี้นะคะ น้ำจะมาทำคลิปอีกนะ กำลังคิดอยู่นะคะว่า เอ จะหาคลิปเก่าๆที่รู้สึกว่าไม่ได้ทำนานแล้วมาทำนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้ด้วยนะคะ น่ารักกันมากๆเลย ขอให้รักษากายใจให้ดีในช่วงนี้นะคะ อืม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ ไม่รู้ว่าจะอัพ <laughs> อัพคลิปทันวันฮาโลวีนหรือเปล่า เพราะว่าน้ำเพิ่งจะถ่ายตอนช่วงสี่ทุ่มเองเนาะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย